บทที่ 55 สวัสดีครับอาเล็ก ว่าไงนเรน มาแต่เช้าเชียว ทีนี้แล้วก็อาเล็กต้องช่วยผมแน่ล่ะ ถ้าไม่ช่วยผมโกรธอาเล็กจริงๆ นี่นเรน เธออย่ามาพูดจาอย่างนี้หน่อยเลยนะ ฉันไม่ชอบ มาพบฉันมีเรื่องอะไรก็ว่าไปเลย ผมไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วล่ะครับ ยื่นใบลาออกแล้ว ยื่นใบลาออก ใครเซ็นล่ะ ป้าพิมพ์ครับ แล้วนายแม่รู้หรือเปล่า ผมยังไม่ได้บอกครับ เอาไว้บอกทีหลัง ผมเกิดมีเรื่องกับครูประจำชั้นครับ ผมสอบตกก็ชี้หน้าด่าผมเปล่าๆต่อหน้านักเรียน ครูอย่างนี้ใช้ไม่ได้ หาว่าผมเป็นควายอย่างนี้ หาว่าผมโง่ ผมเลยตะบันหน้าเขาให้ซะบ้าง นี่เธอชกครูเหรอนเรน ครับ ชก เก็บเอาไว้ทำไมกัน ผมเสียดายค่าเล่าเรียนนี่ครับ ไม่ใช่ไม่เสียเงินเรียน แล้วยังจะมาทำด่าว่าอย่างโง้นอย่างนี้ ผมทนไม่ไหว ก็เลยซัดเขาให้ คงเจริญหรอกเธอ ถึงขนาดชกครูอาจารย์แล้วก็ฉันไม่นึกเลย ลูกชายคนเดียวของคุณพี่จะเป็นคนเกเรอย่างนี้ อย่าบ่นผมเลยครับอเล็ก ทำไม เธอจะฟาดปากฉันอย่างที่ทำกับครูประจำชั้นน่ะเหรอ โธ่เปล่าครับอเล็ก พูดอะไรอย่างนั้นก็ไม่รู้ ผมต้องการมาขอความช่วยเหลือจากอเล็กต่างหากล่ะครับ เรื่องอะไร งานครับ อเล็กหางานให้ผมทำเถอะ ผมจะได้เป็นผู้ใหญ่สักที งานอะไรก็ได้ครับ ขอให้ได้ทำอย่างสบายๆหน่อย อย่าให้มีใครบังคับผมให้มากก็แล้วกัน ผมไม่ชอบ ไม่อยากมีนาย ศักรพีหัวเราะ และมองนเรนด้วยความรู้สึกสมเพช ถ้างั้นก็ไม่ต้องทำงาน งานทุกอย่างนะนเรน ทุกคนต้องมีนายทั้งนั้น ทำราชการก็ต้องมีหัวหน้าแผนก หัวหน้ากอง งานบริษัทก็ต้องมีเสมียนพนักงาน ผู้จัดการ ผู้อำนวยการ ถ้าไม่อยากมีนายก็ไม่ต้องทำงาน ศักรพีพยายามอธิบาย นเรนทำหน้าเหม็นเบื่อ แต่พูดเสียงอ่อย ผมไม่ว่าหรอกครับ แต่ขอให้ผมได้ทำงานสบายๆหน่อยก็แล้วกัน งานอะไรม.6 เธอก็ข้ามไม่พ้น เอาจะลองดู ฉันจะลองฝากเพื่อนให้ ออกไปรอข้างนอกก่อน เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปฝาก ครับ ขอบพระคุณ นเรนตอบแล้วก็กลับออกไปจากห้อง ศักรพีเดินไปมาอยู่ครู่หนึ่ง ในใจไม่อยากที่จะเอาธุระกับนเรนเลย แต่ใจหนึ่งก็นึกถึงท่านต้นผู้เป็นพี่เขย ซึ่งศักรพีรักและเคารพ ลังเลใจอยู่สักครู่หนึ่งแล้ว ศักรพีก็ยกหูโทรศัพท์ หมุนไปยังเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ฮัลโหล นั่นเทิดใช่ไหม ใช่ เสียงตอบมาตามทางโทรศัพท์ มีเรื่องอะไรจะให้กับผมรับใช้ขอรับคุณศักรพี เสียงนั้นแสดงความเป็นกันเอง ฉันให้คนไปพบแก พบหรือเปล่า เรียบร้อยแล้วล่ะ นายอินอะไรของแกคนนั้น ฉันจัดส่งไปทำหน้าที่ฝ่ายบริการแล้ว ประเดี๋ยวจะส่งมาอีกคน ศักรพีตอบไป เสียงทางโน้นร้อง หา แล้วถามต่อ หญิงเหรอ ศักรพีหัวเราะ ไม่ใช่หรอก หลานชายฉันเอง สอบม.6 ตกแล้วยังฟาดปากครูซะอีก เสียงทางโน้นอือออยู่พักหนึ่งแล้วตอบมาว่า หลานชายนายศักรพีก็ต้องดีๆหน่อยสิ เอ ม.6 ก็ไม่จบ เอาอย่างนี้ให้เขามาอยู่หน้าห้องฉันก็แล้วกัน คนเก่าเพิ่งลาออกไปเมื่อวานนี้เอง หน้าที่อะไร ศักรพีถาม นายสนองพระโอษฐ์วะ โก้บรรลัยเลย ศักรพีหัวเราะชอบใจ เดี๋ยวจะส่งตัวมาหาวะ เลิกกันนะ วันรุ่งขึ้นนเรนสวมเครื่องแต่งกายชุดสากลเข้าไปหาคุณใหญ่ในห้อง คุณใหญ่เห็นเข้าก็ร้องชม เอ๊ะ วันนี้แต่งชุดสากลเข้าทีดีนี่ ผมได้งานทำแล้วครับ นเรนรายงานคุณใหญ่ คุณใหญ่ตอบเฉยๆ ทราบแล้วจ้ะ แล้วยังไง ผู้อำนวยการเป็นเพื่อนกับอเล็กครับ เป็นบริษัทขายรถยนต์และขนส่ง ผมได้นั่งอยู่หน้าห้องผู้อำนวยการครับ นั่งหน้าห้องมันสำคัญตรงไหน สำคัญสิครับ งานอะไรจะถึงผู้อำนวยการก็ต้องมาผ่านผมนำเสนอ ใครจะพบผู้อำนวยการก็ต้องผ่านผม ตำแหน่งนี้เสียงดังมากครับ นเรนตอบอย่างภูมิใจ ก็ดีแล้วนี่ ทำงานทำการมีหน้ามีตาแล้ว อย่าเกเรให้มากนัก จะเสียถึงคุณอาเขา คุณใหญ่สอน นเรนทำท่ากระลิ้มกระเหลี่ย ครับ นายแม่ครับ นายแม่อย่าว่าอย่างง้นอย่างนี้เลยครับ ผมรบกวนขอเงินสัก 1,000 บาทเถอะครับ อ้าว ทำไมวกกลับมาเรื่องเงินง่ายๆอย่างนี้ล่ะ ผมกราบละครับ นายแม่ ขอผมเถอะ จะเอาไปทำไม จะเอาไปเลี้ยงเพื่อนครับ นายแม่ เลี้ยงเพื่อน เงินมันเหลือใช้นักหรอจ๊ะ ถึงจะเอาไปเลี้ยงเพื่อน คืออย่างนี้ครับ นายแม่ฟังผมให้จบเสียก่อนสิครับ ผมมีเหตุผลนี่ครับ เหตุผลอะไร ไหน ลองว่ามาสิ สร้างบารมีครับ สร้างบารมี ฉันไม่เข้าใจเลยนะเลน คืออย่างนี้ครับนายแม่ฟังให้ดีนะครับ เพื่อนที่ทำงานของผมทุกคนเขาก็รู้กันทั้งนั้น ว่าผมเป็นหลานของอเล็ก เป็นลูกนายแม่ แล้วก็เป็นทายาทคนเดียวของคุณพ่อ อยู่ๆเขาไปทำงานเกินหน้าเกินตาเขา ผมก็ต้องแสดงความยิ่งใหญ่ให้เขาเห็นหน่อยสิครับ ผมจะจัดงานเลี้ยงขึ้นที่บริษัท เป็นการแนะนำตัว และเป็นการแสดงว่าใจสปอร์ต จะได้ไม่เสียไปถึงนายแม่ จะได้ไม่เสี่ยงไปถึงอเล็ก ปัดโธ่ลูกชายคนเดียวของคุณพ่อ ไม่สร้างบุญบารมีเสียเลย มันยังไงยังไงอยู่ แกพูดก็ถูก เอาล่ะ เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นด้วยกับแก เป็นอันว่าเงิน1,000 บาทที่แกขอ ฉันจะให้แกนเรน คุณใหญ่พึมพำแล้วลุกไปที่ตู้เซฟ ตอนเย็นเลิกงาน นเรนพาเสมียนพนักงานและคนงาน 6-7 คน ที่เพิ่งทำความรู้จักไปเลี้ยงที่ภัตตาคารใกล้ๆกับสำนักงาน นเรนแสดงความเป็นผู้ใจใหญ่ด้วยการสั่งแบบไม่อั้นทั้งอาหารและเครื่องดื่ม อ้อยอิ่งกันตั้งแต่เย็นจนดึก นเรนดื่มเข้าไปมากพอสมควร ความเป็นคางคกขึ้นวอของเขาก็แสดงออกด้วยเสียงอันอ้อแอ เอาเลยพวกเรา กินกันให้เต็มที่ กินกันเผื่อพรุ่งนี้ ตายแล้วกินไม่ได้ กินกินเงินมี เงินมี ฉันมี เงินฉันมี ฉันมีเงิน เงินฉันมี เงินฉันมี พอเถอะครับคุณนเรน คุณเมามากแล้ว เขากลับกันหมดแล้วล่ะครับ เหลือโต๊ะเดียวเท่านั้นแหละ เสมียนชั้นผู้น้อยคนหนึ่งของบริษัท ซึ่งมาร่วมวงด้วย พยายามห้าม เมื่อเห็นนเรนชักจะเลอะ นเรนหันมือมาโบก นเรนหันมาโบกมือ โต๊ะเดียวก็กินได้ คืนนี้กินโต้รุ่ง เหลือกี่คนนับก่อน 1 2 3 4 5 อย่างนี้สิถึงรักกันจริง <coughs> ไม่เป็นไร มีอะไรเดือดร้อนบอกผม ผู้จัดการเป็นเพื่อนกับอาผม ต้องฟังผม เอาเหล้ามากินอีก พอเถอะครับคุณนเรน ดึกแล้ว เพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งห้ามปราม นเรนหันขวับไปทางผู้ห้าม ใครบอกพอ ก็บอกแล้วไงจะกินโต้รุ่ง รักกันจริงก็ต้องกินอีก นี่เพียงแต่เลี้ยงปลีกย่อยนะ เลี้ยงใหญ่จะตามมา ปีหน้าเถอะคุณ ผมจะพาคุณบินไปกินเลี้ยงที่อเมริกา หลายคนหัวเราะคืน คนหนึ่งถามขึ้น โอ้โห ทำไมต้องปีหน้าด้วยล่ะ ปีนี้ไม่ได้เหรอ อ้าว ก็ปีหน้าฉันได้มรดกของพ่อฉัน นเรนหันมาตอบ แล้วยืดอกพิงพนักเก้าอี้ ทำมือประกอบ โอ้ยเป็นสิบสิบล้าน กินจนตายก็ไม่หมดหรอกปะโถ เชื่อฉันสิ ฉันนี่แหละนเรนเดชาบดินทร์ ทายาทคนเดียวของท่านต้นเดชาบดินทร์แห่งคลองบางหลวง <laughs> เอ๊ะ นั่นใครมายืนลับๆล่อๆอยู่ที่บังตาประตู ใคร ผมเองครับ เสียงตอบมาจากหลังบังตา ผมน่ะหมายถึงคนหรือวะ ผมเองผมเองใครจะไปรู้ นเรนสำรอกออกไปตามอุปนิสัย บังตาประตูเปิดแง้มออก ผู้ที่ก้าวเข้ามาคืออินตา ผมอินครับ อ๋อ คนหรอกเหรอ นึกว่าเป็นหมา เสือกมายืนลับๆล่อๆทำไมวะ แกเป็นใคร นเรนคงจะยังไม่รู้จักนายอินนักการครับ เข้ามาก่อนหน้าคุณนเรนไม่กี่วันหรอกครับ เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งนะครับ งั้นเหรอ นเรนร้อง รู้จักอัวไว้ด้วย เลขานุการคนใหม่ต่อไป จะเป็นมหาเศรษฐีของเมืองไทย ควรจะรู้จักต่อไปด้วยว่า พ่ออัวน่ะ คนใหญ่คนโต ท่านชื่อท่านต้น ใครๆก็รู้จักท่านต้นเดชาบดินทร์เคยได้ยินไหม ปีหน้านี้แหละว่าจะได้มรดกเป็นสิบสิบล้าน แต่ก็นั่นแหละ พูดกับลือก็เหมือนสีซอให้ควายฟัง ไป ไปสั่งเหล้าเอามากินเร็ว อย่ามัวยืนจ้องหน้า นเรนพล่ามแล้วออกคำสั่ง หลายคนสั่นหน้าอย่างรำคาญการเบ่งของนเรน อินตาถึงกับสะอึก แต่ก็รับคำว่าครับ ผมจะไปสั่งให้ อินตารับคำแล้วลุกออกไปจากห้อง นเรนหันมาทางพรรคพวกร่วมโต๊ะ อิตาแก่นี่ยังไงก็ไม่รู้ พาเถอะ หนวดเขารุงรังดูไม่ได้ ดันมายืนจ้องเอาจ้องเอา ชอบคนจริงชอบกลจริงๆ
สนใจแกละเลยครับคุณนเรน แกก็อย่างนี้แหละครับ แต่นิสัยแกดีมาก คนหนึ่งอธิบาย แต่อั๊วไม่ค่อยชอบหน้าว่ะ ขาดคำของนเรน
อย่าไปสนใจแกเลยครับ คุณนเรน แกก็อย่างนี้แหละครับ แต่นิสัยแกดีมาก คนหนึ่งอธิบาย แต่ว่าไม่ค่อยชอบหน้าว่ะ ขาดคำของนเรน อินตาผลักบังตาประตูห้องเข้ามา พร้อมด้วยขวดเหล้าส่งให้นเรน ได้แล้วครับ แล้วกันโว้ย ผสมให้ด้วยสินะ พูดแล้วยังจะมายืนจ้องหน้า นี่ ไอ้แก่ ถามจริงๆเถอะ มายืนจ้องหน้าหาตะวักตะบวยอะไรกัน เปล่าๆครับ เดี๋ยวผมจะผสมเหล้าให้ อินตาพึมพำ แต่ขบกรามขึ้นจนเป็นสันนูน หยิบแก้วเหล้าของนเรนมาผสมโซดาส่งให้ อ้าว จ้องอีกแล้ว วะ หน้าอัวมีเลนหน้าดูนักเหรอ อ๋อ รู้แล้ว แกดูแผลเป็นนี่เนี่ยเหรอ นเรนชี้รอยแผลเป็นที่หน้าผาก เป็นมาแต่กำเนิดเว้ย อย่าสงสัยอะไรเลย ว่าวะ ว่าแล้วยังเสือกจ้องอยู่ได้ จะลองดีกับข้าเหรอ อินตาจ้องมองแผลเป็นของนเรนไม่วางตา แล้วมืออันสั่นเทาของอินตาก็ปล่อยแก้วเหล้าลงบนโต๊ะ มันแตกเพลงหกราดกางเกงของนเรนจนเปียกปอนไปแถบหนึ่ง นเรนลุกพรวดพราดขึ้นยืนสะบัดกางเกง ถอยเก้าอี้ไปข้างหลัง ไอ้บ้า ไอ้แก่ เสือกทำเหล้าหกรดพ่อได้ ซุ่มซ่ามบรรลัย ดูผ้าเปียกหมด เซ่อ เซ่อดีนัก พูดจบ นเรนก็เหวี่ยงเท้าผลักเข้าให้ที่ชายโครงของอินตา แต่ไม่แรงนัก อินตารีบยกมือไหว้ ขอประทานโทษเถอะครับ ผมไม่ได้แกล้งเลย ขอประทานโทษผมเถอะ ไม่ได้แกล้งเหรอ ประทานโทษเหรอ ขอโทษแล้วก็เกงข้าสะอาดเหมือนเก่าหรือเหรอ ไม่ได้แกล้งเหรอ <laughs> ไม่ได้แกล้ง ก็ต้องเตะสั่งสอนสิ นเรนพูด แล้วก็เหวี่ยงเท้าเข้าที่ก้นอินตาอีกครั้งหนึ่ง โธ่ ผมไม่ได้เจตนา ไป ออกไปให้ห่างข้าทีเถอะวะ อย่ามาให้เห็น เดี๋ยวพ่อ เตะเซ็กอักหรอก อินตากัดฟันกล้วมใหญ่ จ้องหน้านเรน แล้วถอยออกไป นเรนทำท่าจะตาม แต่ถูกคนที่นั่งข้างๆฉุดไว้ นเรนจึงนั่งลง พึมพำ แสดงศักดาต่อไป ท่ามกลางความเบื่อระอาของผู้ที่ร่วมวง ซึ่งพากันลุกออกไปทีละคน สองคน จนเหลือแต่นเรนนั่งคองอกแงกอยู่คนเดียว จากภัตตาคาร อินตาออกไปทางประตูหลังไปยังเรือนแถว ซึ่งเป็นที่พักของภารโรง อายุรุ่นราวคราวเดียวกับอินตา ซึ่งได้รับอนุญาตให้พักอยู่ด้วย ไปถึงอินตาก็ถมตัวลงบนเตียงผ้าใบ ร้องไห้สะอึกสะอื้น รำพัน ด้วยข้อความที่ฟังไม่ค่อยได้ศัพท์ มือถือขวดเหล้าดื่มอักอัก เข้าไปด้วย พ่อไม่ดี จะไปโทษลูกเลวไม่ได้ โลกระยำ โลกมันสกปรก พูดจบ อินตาก็กระแทกขวดเหล้าลงบนพื้นปังใหญ่ คุณนเรนเขาเรียกไอ้แก่ คุณนเรนเขาเรียกใช้ พอขานออกไปเขาถามว่าหมาหรือคน โลกเล่นตลกจริงโว้ย คุณนเรนท่านพูดว่า นึกว่าข้าเป็นหมา <laughs> เป็นความผิดของหมาเหรอ เมื่อลูกมันสำคัญผิดคิดว่าตัวเองมันเป็นราชสีห์ คุณนเรนท่านจะเป็นเดชาบดินทร์แห่งคลองบางหลวง แต่ท่านก็หนีไม่พ้นลูกหมาขาหัก <laughs> เดชาบดินทร์แห่งคลองบางหลวง ท่านว่าสีซอให้ควายฟัง แต่ท่านไม่รู้หรอกว่า ท่าน เป็นควายยิ่งกว่าพ่อของมัน อินตารำพันจบ แล้วก็ร้องไห้คร่ำครวญ ชายชราภารโรงเพื่อนร่วมห้องของอินตาโผล่ออกมาจากมุ้งข้างๆ เฮ้อ อิน ทำไมไม่ไปรับท่านเลขาล่ะ มานั่งร้องไห้ทำไม เมามากสิท่า <laughs> ข้าเมาตีน อินตาตอบ ว่าอะไรนะ เวรจริงๆ พูดไม่รู้เรื่องแล้ว พูดยังกับไปเจอตีนใครมา เออ ข้าเมามาก คุณนเรนท่านไม่ได้กินเหล้าหรอก ท่านสำคัญผิดว่าตนเองเป็นเทวา เป็นราชา มองเห็นคนเป็นหมา ท่านก็เลยด่าให้ กาเหว่าไข่ให้แม่กาฟักโว้ย ลูกมันไม่รู้จักแล้วจะไปโทษใคร กาเหว่าระยำ หมาขาหักระยำ โพงพางเอยเสือปลาเข้าลอด เสือปลาตาบอดเข้าลอดโพงพาง เอ็งเคยได้ยินไหม ข้าไม่รู้เรื่องเว้ย อินตา เมาแล้วพูดมากนี่หว่า เพื่อนร่วมห้องของอินตาพึมพำแล้วผลุบเข้ามุงไป เอ็งรู้จักพระอินทร์ไหม ไม่รู้จักเว้ย เสียงตอบมาจากในมุ้ง เอ็งรู้จักไหมวะ เทวดาสวมหัวโขน ไม่รู้จักโว้ย เอ็งรู้จักไหมวะ ยักษ์วัดแจ้ง งิ้ววัดสุทัศน์ ข้าไม่รู้จัก ถ้าข้าไม่รู้จัก ข้าก็บ้านะสิ นั่นแหละ ทำไม่ดีอย่าไปโทษยักษ์โทษมาร ทำไม่ดีอย่าไปโทษท่าน เอ็งพูดอะไรของเอ็งวะ อิน พูดพร่ำอยู่ได้ กินอะไรเข้าไปก็ไม่รู้ <laughs> ข้าบอกแล้วไงล่ะ ว่ากินตีน ฮ่าฮ่า เมาก็ไปนอนเสียดีกว่าไอ้อิน ข้านอนไม่หลับ ข้าไม่มีหัวใจ เสียงหัวเราะออกมาจากในมุ้งของเพื่อนร่วมห้อง ฮ่าฮ่า หัวใจของเอ็งไปไหนเสียวะ มันลอยขึ้นไปติดอยู่บนยอดไผ่ หนามตำเลือดเปรอะ ข้าอยากเป็นเทวดา <laughs> จะชี้นกให้เป็นไม้ จะล่นเวลากลับไปสู่อดีต ข้าจะห้ามอนาคต ข้าจะห้ามปัจจุบัน ข้าจะห้ามตะวันไม่ให้ตกดิน ปะโถเอ้ย เอ็งพูดอะไรของเอ็งวะ เสียงภารโรงชราพึมพำออกมาจากมุ้ง ข้าพูดไปอย่างนั้นแหละ อินตาเอ่ยด้วยน้ำตา เสียงปกติ รู้ไหมเพื่อน ไอ้ลูกน้ำคลอง เกิดบนเรือขึ้นวอ มันเตะพ่อของมัน ภารโรงส่ายหน้า หันหน้าหนีเข้าข้างฝา เอามืออุดหู เพราะเบื่อที่จะฟังคำพร่ำของอินตา จบบทที่55จบบทที่55ขอโทษทีนะเพื่อนๆ ทุกคนอ่านตะกูตะกากหน่อยอันเนี้ย แมวมันมากัดกันอยู่ข้างๆห้องในเสียงน่ากลัวน่ากลัว มา อยู่เนี่ย น่ากลัว